ไปติดตามเรื่องราวของการก่อสร้างสายเคเบิลใต้น้ำกันบ้างนะครับ โดยได้มีการประชุมโครงการก่อสร้างสายเคเบิลใต้น้ำ 33 กิโลโวลต์ จากเกาะพะงันไปยังเกาะเต่าเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านไฟฟ้า ส่งเสริมการเติบโตทางธุรกิจการท่องเที่ยวและคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ครับ นายชูศักดิ์ รู้ยิ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานการประชุมโครงการก่อสร้างสายเคเบิลใต้น้ำ 33 กิโลโวลต์ จากเกาะพะงันไปยังเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อพัฒนาระบบไฟฟ้าเพิ่มขีดความสามารถและความมั่นคงในการจ่ายไฟฟ้าให้สามารถรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นของเกาะเต่า ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ และมีอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจค่อนข้างสูง เพื่อลดปัญหาในการปฏิบัติการและบำรุงรักษา ลดหน่วยสูญเสียในระบบจำหน่าย โดยมีนายจำเนียรบุญแก้วผู้ช่วยผู้ว่าการไฟฟ้าเขต 2 ภาคใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ตลอดจนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมครับ
โครงการดังกล่าวค่ะได้ผ่านการเห็นชอบโดยคณะรัฐมนตรีตั้งแต่ปี 2563 และอนุมัติในหลักการให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดำเนินการในวงเงินลงทุนกว่า 1,776 ล้านบาท และเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ได้มีการลงนามในสัญญาว่าจ้าง บริษัท Interlink Communication จำกัดมหาชน และบริษัท Interlink Power and Engineering จำกัดเป็นผู้รับจ้าง กำหนดเวลา 540 วัน หรือประมาณปลายเดือนเมษายน 2567 ซึ่งปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนการออกแบบการก่อสร้างทั้งส่วนที่อยู่บนฝั่งแผ่นดิน แล้วก็ส่วนที่อยู่ใต้ทะเล
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเน้นย้ำว่าการก่อสร้างสายเคเบิลใต้น้ำ 33 กิโลโวลต์ครั้งนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการเพิ่มขีดความสามารถและความมั่นคงของระบบไฟฟ้าบนเกาะเต่า ให้สามารถจ่ายไฟฟ้าได้อย่างเพียงพอ ลดปัญหาไฟฟ้าตกไฟฟ้าดับ และสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจการท่องเที่ยว อย่างไรก็ตามพื้นที่ในการก่อสร้างทั้งบนฝั่งเกาะและใต้ทะเล เป็นพื้นที่ที่อยู่ในความรับผิดชอบของหลายหน่วยงาน ทั้งกรมป่าไม้ กรมธนารักษ์ กรมเจ้าท่า กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จึงต้องมีการขออนุญาตใช้พื้นที่ให้ถูกต้อง เพื่อป้องกันปัญหาในอนาคต ซึ่งจะส่งผลให้การก่อสร้างล่าช้าได้ รวมถึงต้องวางมาตรการป้องกันผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติให้น้อยที่สุด แม้ว่าจะทำการสำรวจวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมแล้วก็ตาม แต่ก็ต้องตรวจสอบควบคุมการก่อสร้าง ให้เป็นไปตามมาตรการที่วางไว้ พร้อมทั้งสื่อสารให้เห็นถึงการบริหารจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างการรับรู้และเข้าใจแก่สาธารณชนต่อไปครับ